เจมส์จิ เผยเหตุผลทำไมตัดสินใจลงภาพจูงมือโฟม ฮือฮาสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียว หลังอยู่ๆพระเอกตัวท็อป เจมส์ จิรายุ ตั้งศรีสุข ก็ลงภาพจูงมือน้องโฟมแฟนสาวนอกวงการ หวานฉ่ำลงสตอรี่ ซึ่งถือเป็นการเปิดตัวลงภาพคู่ครั้งแรกนับตั้งแต่คบหาดูใจกันมาเลยทีเดียว ล่าสุดหนุ่มเจมส์จิโดนถามถึงเรื่องนี้เล่นเอาถึงกับเขินก่อนเผยว่า ถือว่าเป็นรูปคู่รูปแรกก็น่ารักดีเลยอยากจะลง มันสบายใจ ไม่ได้บอกเขาก่อนที่จะลง เขาดูดีใจ หลังจากนี้จะมีลงเรื่อยๆไหม ก็ต้องรอจังหวะ เวลาและโอกาส ไม่ได้ลงเพราะเป็นวาระสำคัญอะไรอยากลงเฉยๆ ยอมรับว่ามีฟีลแบบแฟนผมน่ารักจังเลยครับ มีเพื่อนๆแซวเยอะ ส่วนช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วมีแพลนไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่า หนุ่มเจมส์เผยว่าไร้แพลนสวีทขอเคลียร์งานก่อนเพราะงานแน่นมาก